ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่อย่างยางค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือ อี พี ที่ แปด ของการติดตามการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Zhan Zhao Adventure เบื้องหลังการถ่ายทำฉากต่างๆ ป้าก็ยังคงมีมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆค่ะ สำหรับฉากนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เสื้อผ้าของเขาในฉากนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ฉากนี้ถ่ายทำในพื้นที่กลางแจ้ง การขึ้นและลงจากหลังม้าของเขายังคงต้องมีผู้ช่วยนะคะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ และป้องกันไม่ให้มีผลกระทบต่อขาซ้ายของเขา ที่เคยผ่านการผ่าตัดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ การถ่ายทำฉากนี้ เขาต้องขี่ม้าไปมาอยู่หลายรอบ เพื่อให้ได้ภาพสวยตามที่ผู้กำกับต้องการนะคะ สำหรับข้อมูลในฉากนี้ป้าไม่ทราบว่าเป็นการถ่ายทำเกี่ยวกับอะไร แต่เท่าที่เห็นก็คือ เหมือนจะขี่ม้าผ่านมาเจอกลุ่มชาวบ้าน ที่กำลังมุงดูอะไรบางอย่าง การแบ่งปันข้อมูลของเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์ สำหรับป้าแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะว่าคนที่เผยแพร่วิดีโอนี้ออกมา ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไว้บนโพสต์เลยค่ะ ฉากนี้ถ่ายทำในบ้านโบราณ มีการพูดคุยกับชาวบ้านในบริเวณนั้น เพื่อหาเบาะแสของคดีความที่เขารับผิดชอบค่ะ ถ่ายทำไปสักพัก เขาก็เริ่มมองเห็นนักแอบถ่ายค่ะ สายตาของเขาเหลือบมองมาที่นักแอบถ่ายอยู่หลายครั้ง เหมือนตาต่อตาประสานกันค่ะ ถ้าสังเกตดีๆคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ ว่าเขามองมาที่กล้อง แล้วมองมาแบบตรงซะด้วย ฉากนี้ถ่ายทำต่อจากฉากเมื่อสักครู่ ในอีกไม่กี่วันต่อมาค่ะ สำหรับฉากนี้เขาสวมเสื้อคลุมสีดำ และใส่หมวกที่ทำจากไม้ไผ่ค่ะ สถานที่ถ่ายทำคือป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งยังคงอยู่ในส่วนของโรงถ่ายภาพยนตร์เหิงเตี้ยนนะคะ เป็นฉากที่จั่นเจาจะต้องเดินลัดเลาะเข้าไปในป่า เพื่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง โดยมีเพื่อนร่วมทางคือฮัวหลิงหลง ช่วงเวลาที่ถ่ายทำฉากนี้ ประเทศจีนยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ อุณหภูมิยังคงร้อนอบอ้าวค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ เขายังคงทำงานด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและสดใสค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะคัน เวลาที่ผมของเขาเนี่ยมันปลิวไปมาตามกระแสลม คงจะไม่ชินกับผมยาวค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย หยางหยางเขาจะมีผมด้านหน้าค่อนข้างสั้น พอมาเจอผมยาวสองช่อด้านหน้า ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆค่ะ วันต่อมามีการถ่ายทำฉากแอคชั่นค่ะ นั่นก็คือฉากที่เขาจะต้องกระโดดหมุนตัวบนอากาศ แล้วลงมาแตะพื้นในท่าทางที่สง่างาม แบบสุดเท่ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมีการซ้อมบทก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำจริง เขาหมุนตัวไปรอบๆโดยท่านั่งอยู่ สองถึงสาม ครั้ง เมื่อเขาคุ้นเคยกับจังหวะของการหมุนตัวเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มต้นถ่ายทำอย่างจริงจังค่ะ การกระโดดหมุนตัวกลางอากาศ มีเพียงเชือกเส้นเดียวที่ผูกเอวของเขาไว้ เมื่อเขาลอยตัวขึ้นสู่อากาศ พนักงานก็จะดึงเชือกให้ตึง แล้วค่อยๆหย่อนลงมา ตามจังหวะของร่างกายเขาค่ะ เสียดายที่ไม่มีวิดีโอขณะที่เขากระโดดหมุนตัวกลางอากาศนะคะ วิดีโอถูกเผยแพร่มาแค่นี้เองค่ะ เอาไว้รอดูกันเต็มๆในซีรีส์แล้วกันนะคะสำหรับการติดตามเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Zhan Zhao Adventure ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้ดูเรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน และจะได้เห็นความหล่อเหลาของเขาอย่างจุใจใน อี พี ที่ เก้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ Thank you for watching. Bye bye.